สวัสดีครับ KJ WINGMAN นะครับ กระแสเรื่องนี้กำลังมาแรงเหลือเกินไอ้เรื่องที่ว่าเอะอะอะไรไม่รู้โทษเกมไว้ก่อนไปทำเรื่องไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มามาจากเกมแน่นอนเกมผิดไว้ก่อนเลยนึกถึงคลิปคลิปหนึ่งเลยอะที่ผมเคยลงช่องนี้ไว้แล้วว่าตัวผมนะฮะก็ชอบเล่นเกมเช่นกันแล้วก็ชอบทำตามเกมด้วยแต่ทำตามยังไงทำตามอย่างนี้ครับ
Vamos lá!
eddygordo.
O que você quer? Vamos lá! Vamos acabar com isso agora. Mestre.
นั่นแหละครับชอบเล่นเกมเช่นกันฮะแล้วก็ชอบทำตามเกมด้วย แค่นี้แหละครับ